คือหยังเกาะ
อันนี้หัวน้ำหวานผึ้งจ้ะ
ผึ้ง
หัวน้ำมิ้มจ้ะ
ออกออกออกเสียงชัดๆเบิ่งเขาว่าจั่งใด
ผึ้งมิ้มไหมค่ะ หัวมิ้ม
ฮะ มิ
หัวน้ำมิ้มจ้ะ
มิมบ่บ่ภาษาละอีสานเขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
มิม
เผิ้งบ่
มิมผึ้งกระจังตัวนี้จ้ะ
ผึ้ง
จ้ะ
ผึ้งออกเสียงจั่งใด
ผึ้ง
มันสิมันสิโตบ่ใหญ่เดะแต่ผึ้งมันต้องว่าเผิ้ง
ผึ้งนี่ผึ้งนี่ตัวใหญ่ๆนี่จ้ะ
เออจงว่าเผิ้ง
จ้ะ
ออกมา
อืม
จ้ะนี่ผึ้งอันนี้มิม
อันนี้มันตัวอ่อนลูกมันยัง
จ้ะ
ไม่มีความสามารถพอที่จะอันนี้เราได้
อร่อย
ฮังใหญ่คักเนาะ
จ้ะ
โอ้ยอันนี้มันสิปลายแล้วบ่นี่
อันนี้มันสิมันสิห่างห่างไปเฮ็ดอย่างอื่นแต่ว่ามันบ่ทันถิ่มหัวน้ำหวานมันจ้ะหัวน้ำหวานยังยังอยู่
อ่ามันสิห่างๆแล้ว ครับผม อืม
หมดรถเลย
นี่มันยังเป็นตัวอ่อนลูกมัน แต่มันก็มีแม่มันนะบางตัวมันสามารถที่จะทำอะไรเราได้นะ
ตัวใดที่มันไล่แห้งๆอะค่ะ
อืม แต่แต่ส่วนมากที่ติดมากับอันนี้ก็คือตัวที่มันไม่แข็งแรงมันติดมา
จ้ะ
เพราะมันจะบินไม่ได้ แล้วพอมันติดมามันเกาะมา พอมันอยู่ไปอยู่มาตัวมันเริ่มจะแข็งขึ้นมันก็เลยบินได้
จ้ะ
นี่ไปเอามือไปโดนตูดมัน
อืมมันหายเข้าไปในรูแล้ว
อืม
มันไป
อันนี้ไข่มดแดง
จ้ะไข่มดแดงบักย่าง มิ่มผึ้งจ้ะ
อันนั้นกรอกแล้ว
จ้ะอันนั้นกรอกแล้วคั่น
อืม
นี่ค่ะคั่นปั่นออกได้ตั้งเกือบห้าขวด
นี่นะ
แม่น
อืม
พ่อไหม พ่อเอาไปยัง
เอาไหม น้ำผึ้งนะครับ
อืม
อยู่รัตนาน้อยเนาะ
จ้ะ
เอ้าจับโอ้ยนี่ อันนี้อยู่ในต้นไผ่
ค่อน ค่อนไผ่
อ่า นี่ไผ่อันนี้กระเด้าบ่นี่
จักงาหยังดอกค่ะนำบ่ฮู้
กระเด้ามั้งนี่บ่แม่นเว้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นกระเด้าผึ้งหลวงแถวบ้านเรามีน่ะ
มีจ้ะมี มีหลายในยามนี่ผึ้งหลวงบ้านเรา
ลังจากตรงนี้เลยพึ่งหลวง
อืม อันนี้คือบักยางนะครับ
บักอย่าง
บักยางอยากกินไหม
อยากกินแล้ว
เพราะว่าอันนั้นอย่าเลย
ไม่มึง
นี่เอาบักยางนี่
อยู่ไหม
อยากกินผึ้งนะทำใส่รถไหมล่ะ อันนี้ขายจักบาทนี่
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
อ่าคิดออกแล้วให้ใส่ถุงแล้วก็กินในถุงนี่เลย
อืม
ใส่กล่องลูก ใส่โฟมวางเลย
โรมนี่
ห้าสิบบาท อยู่ในทางหลังนี่บ่
บ่ค่ะตัวนี้ไปเก็บไก่อยู่ค่ะที่ตะเกตค่ะตัวนี้ข้างหลังมันสิมีแต่
เอ้าหม้อง หม้องบ้าน ไอ้หม้องบ้านอิหยังป่าแถวๆไอ้โนนดังนั่นบ่
แม่น
บ้านโนนดังอะนะ
จ้ะแถวบ้านดงดังแถวอิหยังก็ไปทางพุ่นอีกเขาเอิ้นหยังก็เลยหอสะไทยไปหอยสะพันนั่นแหม
เลยห้วยทับทันไปบ่
มันสิมีคลองมีห้วยมีหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
ของไอ้เขต
หยิบกล่อง
โพธิ์ศรีนั่นบ่
แม่นเขาก็ไปเก็บ บางบางเทื่อก็ไปเก็บบางเทื่อก็ไปรับนำเขา
อือห้วยทับทันมันยังมันยังป่ามันยังกว้างบางหม้องเนาะบางหม้องก็แคบแคบ
แม่นจ้ะ
อื
ตัวนี้
หม้องบ้านดงดังหม้องแถวนั้นล่ะจ้ะก็ไปเก็บ
หม้องนี้เพิ่นก็มี แถวหม้องนี้เราบ่มีบ่
บ่ค่ะหม้องนี้มันสิมีบักพริกพวนบักแงว
อืม
เห็ดมิ้มเห็ดเผิ้งไปจั่งซั้นแหม จ้ะสิเป็นบางป่า
อ๋อ บักดังยังมีบ่บ้านเรานี่
อันใดก่อน
บักดังรู้จักบ่
บอกหยังนะ
บักดัง
บ่บ่บ่มีจ้ะ
รู้จักอยู่ว่าบักดัง
มีแต่แต่บักหมออยู่นี่มีบักหมอ แต่ผลไม้ป่ามีหลายอยู่เดะ
ไอ้ที่บักดังที่เป็นเครือๆแหม
บ่บ่
แล้วมันสิเป็นสุกเป็นมันสิเป็นดิบมันสิเขียวสุกมันสิเป็นพวงคือไอ้องุ่นนี่แหมแล้วก็บีบเราก็บีบเนื้อมันก็สิออกมาเป็นสีเหลืองๆ
บ้านเราเอิ้นแต่บ้านเรามีแต่แต่บอกอีโกยเด้อ
เป็นเครือๆแม่นบ่
แม่น
อยู่นี่เอิ้นอีป่วยบ่
อีโกย เอามาใส่ตำส้มได้ไหมที่มันคือองุ่นสีม่วงๆไหม
บ่บ่
ยามมันสุกเดะ
สีเหลืองเดะ
บ่ตัวนี้บ่บ่เคยเห็นจ้ะ
ที่เป็นเครือๆขึ้นในกกไม้นี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้มันหายเบิดแล้วแหม
บ่เคยได้ยินรึว่าสิมีอยู่ก็บ่จักเด้อแต่บ้านข้อยมันสิมี
อาจสิ